แต่งหน้าให้มีสีสันด้วย blush รองพื้น เกลี่ยสีผิวให้กลมกล่อมด้วย cream base เพิ่มความมีมิติด้วยเฉดเงา orange สีเข้มดั่งซามูไรพเนจรลูกผู้ชายตัวจริง ให้ใช้ brown ทับอีกชั้นอย่างเข้ม แววตาตุ้มหูลายอักขระสุริยัน ร้อนแรงด้วย red ละเลงมาเจนต้าหมักผมรองพื้นทั่วทั้งหนังศีรษะ ย้อมสีผมด้วย brick red blend ให้สีผมไม่แตกปลาย เฉดเงาระบายตามคลิปนี้ใช้แค่ blue clay ก็พอ สาดสี chestnut เอาให้ยับ เพราะสียังแท่งยาวอยู่ แต่ก็เว้นแสงขาวให้เนียนพอประมาณ อย่าให้ใครรู้ว่าเราประหยัดสีอีกแล้ว ทับอีก layer ให้เนียนด้วย red brown อย่าเผลอไปเลอะโดนไฮไลท์ขาว เดี๋ยวงานจะงอกขี้เกียจระบายเยอะละเลง emerald ก็เว้นไฮไลท์ขาว อย่าให้น่าเกลียด จนคนจับได้ว่าเราประหยัดสี แต้ม chestnut ทับให้มันดูบูดเน่า ไม่ต้องกลัวว่าสีจะไม่สวย เพราะมันไม่น่าจะสวยอยู่แล้ว โปะ purple blend ให้แตกกระจาย ให้กลายเป็นสีดำเทียม เพื่อ save สีดำแท้ ดำแท้ใช้นิดหน่อยให้พองาม เดี๋ยวจะขิดก่อนวัยอันควร โอ้โหโคตรเท่